อะฮัมสวัสดีจ้า อยู่กับเฮียรามสุดหล่ออีกแล้วเด้อ วันนี้เฮียพวกตุนมาสองพันห้านะจ๊ะ อยู่กับเกมอ่า Diner Delights นะจ๊ะอาหารเลิศรสเด้อเออไปเลยละกันไม่พูดมากเจ็บคอ เจ็บคอหอย อ่าดอกเล็กแหกมันไหลไปด้วยไป ได้น้ำมะนาวโซดานะจ๊ะแซนด์วิชก็ยังไหล ยังไงแฮมเบอร์เกอร์ไหลอีก โอ้ยมาถึงก็ไหลเรื่อยๆเรื่อยๆไหลไปไป ยังไงอืมคูณรวมกันได้คูณแปดอืมคูณแปดนะจ๊ะ หวานเจี๊ยบ เต็มกราฟเลยทีเดียวมันเข้าดีต้องตามเฮียแล้วแหละโอเคหรือเปล่า <laughs> มาถึงขายของเลยนะเฮีย <laughs> เออตามได้อยู่ลิงก์ด้านล่างได้จ้ะเฮียจะปักหมุดไว้เด้อลิงก์อ่ะอืมเพิ่มเห็นเลยละกันไม่พูดมาก อืมอากาศดีนะอืม ง่วงนอนเหลือเกินบ้านเฮียมันฝนตกนะจ๊ะอืมมันก็อยากนอนเนาะ <laughs> เบ็ดร้อยเด้อไปเลย อ่ะเฮ้ยใส่เทอร์โบด้วยนะจ๊ะเพื่อความโอเวอร์ เออ ลดเสียงเกมหน่อย บ่ม่วนไว้ต้องเปิดเพลงม่วนๆไว้เตือดเปิดๆแหม บ้าเว้ยดอกไปดอกละร้อยเมื่อกี้เนี่ย เออ คูณสองเบลออืมกดเอานะจ๊ะกดเอาเด้อ bet สูงมันต้องกดเอา อ่า scatter จะเป็นรูปอ่าเหมือน เหมือนถ้วยอ่ะเหมือนแบบที่ครอบอาหารน่ะเออกันความร้อนออกอ่ะ <laughs> เออ อืมคูณสอง อืม ยังไม่มา เมื่อไหร่จะมาเดี๋ยวมันจะหมดก่อน <laughs> สาม มาสลัดผัก มาแฮมเบอร์เกอร์ อืมกาแฟก็ได้ปะเดี๋ยว คูณสิบสามเบรอโอ้โห หวานเจี๊ยบอืม ดอกละเจ็ดพันปัดตัววะ หวานแล้วปะเนี่ย ยังไง ยังไง เฮ้ยไม้มานะจ๊ะสามตัวนะจ๊ะถึงจะเข้า free spin อืม เนี่ย อ่าเพื่อนว้ายเข้าแล้วจ้าไอ้ปลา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  มาแล้วสิบ สิบรอบแล้วจ้า <laughs> เออเพื่อนๆที่เพิ่งเข้ามารับชมนะจ๊ะอย่าดูเฉยๆโอ้ย อากาศดีเหลือเกินฝนตกนะจ๊ะ เนี่ยก็อยากนอน <laughs> แต่มันก็เข้าดีเนี่ยก็อยากบันอืมเพื่อนๆที่เข้ามารับชมเด้อ อย่าดูเฉยๆนะจ๊ะกดไลค์กดแชร์กดติดตามคอมเมนต์ได้นะจ๊ะโอเคหรือเปล่าอืม ไม่กดไลค์เฮียไม่กดติดตามเฮียดูเฉยๆระวังเบ้าตาซ้ำนะ <laughs> หยอกๆนะจ๊ะ โอ้โห มันไหลมาพันสามนะ scatter เกลือจังวะ อะไรวะเนี่ย ไปต่อแล้วกันนะ กว่าจะเข้าเข้าแต่ละทีเกลือเฉยเลย <laughs> หืมยังไง มาให้หน่อย ขอชมอีกสักสามรอบหน่อยขอหลายหน่อยเนี่ย <laughs> เออ อืม แตกนอกไม่เท่าไหร่เอ้ยแตกแตกในไม่เท่าไหร่นะแต่แตกนอกมันแตกดี มันมันไหลดีนะข้างนอกอ่ะ ไง กดเอานะจ๊ะเราเบ็ดสูงเราต้องค่อยๆกดเอา อ่ะน้ำมะนาวขอชื่นใจหน่อย เอ้ยไม่รู้ไป ยังไงมาหรือเปล่า เออแฮมเบอร์เกอร์ อ่ะ สลัดผัก ไหลไป คูณเท่าไหร่คูณสิบเอ็ดตองหนึ่งนะไอ้ไม่ใช่ตองหนึ่งนี่เออ ตองหนึ่งมันก็สามตัวสี่โอ้เฮียไปนอนไม่เฮีย <laughs> อืม เบลอ เฮ้ย ไม่เข้าเลยวะเพิ่ม bet เลยนะเฮียขอเพิ่ม bet เด้อ ไป เผื่อ scatter มันจะโผล่มาตื้อดึง นะเอ้ยสองตัว ขออีกตัวหนึ่ง เฮ้ยไม่มาเว้ย bet สูงนะจ๊ะกดเอาเด้ออย่าไป auto นะเดี๋ยวมันหมด ยังไง เออเฮียจอบนานแล้วดิมันคือบ่มาสักที เอ้ย เออมาแล้วเว้ยบรและไม่รู้ไปได้สเต็กสันหมูนะเมื่อกี้เนี่ยคูณห้าบรเอ้ยหวานเจี๊ยบเต็มคาราเบล อ่า หมื่นห้าจ้า น้ำมะนาว อืมไม่เข้าไม่เป็นไร scatter ขอให้มัน ไหลก็พอ เออ เฮ้ย เข้าแล้วเว้ยฮัลโหล มาแล้วมาแล้ว bet สองร้อยห้าสิบนะจ๊ะ เข้ามาก็ฟรีในฟรีนะจ๊ะแค่สองตัวมันก็บวก free spin ให้แล้วเด้อ อ่าบวกห้าจ้าไปต่อไปยาวๆแบก นะ ไป มาอีกแล้วอีหลีบวกไปอีกห้า free spin นะจ๊ะอืม บุ๊บนาน บวกดีแท้อืมมันเข้า bet สองร้อยห้าสิบนะจ๊ะอืม ยังไง อ่า mini heart อ่าน้ำมะนาวชื่นใจ อืมคูณเจ็ดเบอร์เออ นะยังไหลอยู่ยังคิดถึงกันอยู่ <laughs> คูณเก้าอืมไหลเรื่อยไหลไปไหลไป มาหรือเปล่านะ เดี๋ยวฉีบรอบ แฮมเบิร์กแฮมเบิร์ก <laughs> โอ้ย คูณสิบหกแล้วเบอร์โอ้โหหวานเจี๊ยบเลยดอกนี้อืม มันก้อนงาม อ่ามันยังไหลอยู่เว้ย คูณสิบแปด เอออย่างนี้หน่อยเว้ย ดอกจิก <laughs> เมื่อกี้เราได้ดอกจิกใช่ไหมอ่า มา มันยังไหลตัวไหลเรื่อย คูณยี่สิบสอง แบบไหน เออดอกจิกอีกแล้ว <laughs> เออยังไม่ได้ออกจาก free spin เลยเนี่ยเออมันบวกเรื่อยๆเพิ่มเรื่อยๆ มาแก้วกาแฟมาอยู่ อืมแซนด์วิช ยังไง เออแฮมเบอร์เกอร์ไหลไป รวมกันเป็นโกโก้ครัน <laughs> เออกูสามสิบพุทธอ่ะโอ้หวานเจี๊ยบเลย เออคุณโอ้มันบวก free spin ให้อีกโอ้เฮียไม่ได้ออกจาก free spin เลยเนี่ยเออกดเข้าเอา โห คูณสามสี่ สามสี่เลยเดี๋ยวแบบ หวานเจี๊ยบจ้าติดคาราเบลได้เออไอ้ดอกละหมื่นเจ็ดนะ เฮียยังไม่ได้ออกจาก free spin นี่เนี่ย bet สองร้อยห้าสิบนี่ อ่าไอ้ถ้ามันได้ scatter สองตัวมันจะเพิ่มทีละห้า spin นะจ๊ะ เออสลัดผัก คูณสามสิบหกบร เต็มกราฟ อ่าเข้าทีอุ้ยคุ้มเลยบอกเลยเออเข้า scatter เข้าทีดีคุ้มเลยเออ ไม่ได้ซื้อนะจ๊ะกดเข้าเอามันเข้าดีกว่าซื้อเอากลัวมันเกียร์ <laughs> คูณสี่สิบ คูณสี่สิบแล้ว มา เออ จบไปที่เท่าไหร่โอ้โห หวานเจี๊ยบ โอเคเออเล่นได้ต้องรู้จักพอเปล่า <laughs> ถ้าไม่รู้จักพอก็หมดตรูดเด้อเฮียไม่ไปต่อแล้วนะจ๊ะ ชอบกดไลค์ใช่กด love กดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะจ๊ะ เฮียขอไปแล้วนะบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ
Bye, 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 bye.